วันนี้ผมไปจุ่ม iPhone ได้มาหนึ่งเครื่องทุกคนเป็น iPhone เจ็ด ธรรมดานะ สภาพเครื่องข้างนอกคือสวยแบบสวยจัดเลยแต่แต่แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีตำหนินะครับเบต้าแบต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ยต่ำแบบต่ำมากแป๊บเดียวแบตหมดนะครับทุกคนต้องเปลี่ยน แต่นอกนั้นไม่เห็นตำหนิอะไรเพิ่มเลยนะทุกคนคือสภาพดีมากถือโอกาสเปลี่ยนแบตแล้วก็เช็คเครื่องข้างในไปในตัวเลยนะครับทุกคนว่ามันจะสวยเหมือนข้างนอกจริงหรือเปล่า และสำหรับใครมองหา iPhone มือสองนะครับเปลวแสนดีโมบายและมิวปีมาเท่านั้นไปเจอกันได้นะครับผู้ชม และนี่คือสภาพหลังจากแกะเครื่องมาเสร็จนะครับใหม่กิ๊กโคตรสวยผู้ชมนึกว่าเครื่องเดิมแต่จริงมันน่าจะเดิมนะครับทุกคนอันนี้ผมบอกตรงเลย หายากมากนะครับ ตัวเล็กเดิมๆเนี่ยดวงโคตรดี
ดวง
วิธีแกะแบตเดิมออกนะครับผมก็ใช้เหล็กเหมือนเดิมแหละจริงๆผมก็น่าจะบอกว่าให้ใช้พลาสติกนะครับแต่มันเหนียวมากผมเลยได้ใช้เหล็กนะครับแต่ใช้พลาสติกดีกว่าเหล็กนะครับปลอดภัยไว้ก่อนอืมหลังจากนั้นก็แบตใหม่ใส่ลงไปแล้วก็ประกอบเครื่องให้เหมือนเดิมเลยนะครับลืมบอกเลยเครื่องนี้ผมได้มาในราคาน่ารักแบบน่ารักมาก ไม่คิดว่าจะได้สภาพนี้ด้วยนะราคาแค่นี้ก็เลยตกใจตอนได้เครื่องนะครับซึ่งเครื่องนี้ผมปล่อยนะรอฟังราคาได้ตอนท้ายคลิปเลยหลังจากเปลี่ยนแบตเสร็จนะครับนี่เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนแรกมันห้าสิบก็คือมันแบตดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับทุกคนมา ไอ เจ็ด นะครับ iOS สิบห้าจุดแปดจุดห้า ทุกคนเครื่อง แอล แอล นะครับผมแล้วก็สามสิบสองจิกสแกนนิ้วได้ด้วยเฮ้ยเอาจริงดิเรื่องเสียงไม่ต้องห่วงครับชัดแจ๋วกล้องนี่ถ่ายออกมาอย่างกับดาราโหยหล่อจ้ะอ่ะสำหรับเครื่องนี้นะครับผมปล่อยอยู่ที่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เท่านั้นนะคุณผู้ชมแล้วสำหรับใครสนใจก็ทักเพจมาได้เลยนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย